ครับช่วงสงกรานต์เป็นแนวกินที่แบบว่าทันสมัยมากเลย เพราะว่าอย่างครับ
มามาเอาเด้อ
เพราะว่าได้กินอาหารปลาเพราะว่าพ่อเฒ่ามากินหัวปลานะครับ
เออจงหัวปลาไปให้
เออจงหัวปลาไปให้พ่อเฒ่าหัวปลารดเนาะเป็นปีเนาะ กินยาวๆไปเลยพี่น้องเองนี่ ไข่มดแดงนะครับก็สีมอบให้เจ้าของร้านเพื่อนนะ <laughs> อิ้วเจ้าของร้านชื่ออย่างก็อิวแอลเอล โอ
แมงจี้ยูโน
พี่น้องมึงแมงกินูนใหญ่เลยกว่าพวกเรา โตบักใหญ่ซ้ำ สวัสดีครับผู้บ่าวผู้สาวผู้เฒ่าเด็กน้อยเสียงว่าจะจ้อยมาแล้วครับบ่าวเต๋อเลาะเซาะแซบครับในช่วงรายการบ่าวเต๋อตลาดแตกทาง YouTube Channel ครับพี่น้อง วันนี้นะครับนี่ครับนี่อันดับแรกเลยครับทำแอลปานเลขสี่นี่เขาห้องว่า คุณสุภาพสตรีให้หมายเลขหนึ่ง <laughs> อิ้วนะครับเพิ่นมาหาซื้อแนวอยู่แนวกินพี่น้องเลย ช่วงสงกรานต์ครับพี่น้องครับช่วงสงกรานต์เป็นแนวกินที่แบบว่าทันสมัยมากเลยเพราะว่าอย่างครับ
มามาเอาเด้อ
เพราะได้กินอาหารตามฤดูกาลนะครับเด้อ ป๊าด จักแมงแคงจิกจักไข่มดแดงจักแม่เป้งพี่น้องเอ้ยคักขนาด
เขียดเขียดหน่อยพ่อ
เขียดน้อยพร้อมพุ่นครับเพิ่นมาหาซื้อเลยแนวกินโดยเฉพาะได้ครับนี่มาจากไสครับนี่
มาแต่มุกจ้า
มุกดาหารป๊า
แม่น
ดอยู่มุกดาหาร
มาแต่หกโมง
ตลาดคอนเพชรก็มีอยู่เด้อมุกดาหารคันมาคันว่ามือมันบ่ได้มาหนนะ
บอวะ มาไม่ได้อารมณ์ดี
ได้อารมณ์กว่าผู้ใดเชียวลงล่ะครับบัดนี้พอได้อารมณ์แล้วนะ <laughs> อีพ่อเราขายปลาปลาหญ้าปลานาง
สี่ร้อยห้าสิบสี่ร้อยห้าสิบ
โลนึงมาพ่อ โลหนึ่งสี่ร้อยห้าสิบบาทครับพี่น้องครับนี่ซื้อเมื่อกินเมื่อมุกดาหารผมได้พี่น้องเอ้ยบ่ได้ซื้อเมื่อกินใกล้ๆนะครับได้เออกินให้มันแซ่บคันอยากกินฮ้อนๆฮะ
เพจได้นี่นะ เพจได้นี่
บ่าวเต๋อระแซ่บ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 
บ่าวเต๋อบอก
<laughs> ครับผม
เดี๋ยวจะเข้าไปดู
อ่าค้นหาเนี่ยได้ครับเด้อเพจบ่าวเต๋อเลาะเซาะแซบครับผม ถ้าจะกินอาหารฮ้อนๆช่วงนี้บ่ต้องกังวลใจครับย่างออกไปหน้าเฮือนนะครับนั่งกินข้าวอยู่หน้าเฮือนตากแดดรับรองได้กินของฮ้อน <laughs> เออ เออมามาพี่น้องมา อ๋อพี่น้อง ปลาปลาปลาเพิ่นเอามาใหม่ๆเลยปลาเพราะบ่
เอาตัวใหญ่ๆนะ
ปลาเพราะใหม่ๆเลยพี่น้องปลาเพราะปลานิลสดๆใหม่ๆ
มาปอกใหม่ๆค่ะโลละร้อยเดียวร้อยเดียวจ้า
โลละร้อยเดียวร้อยเดียวร้อยเดียวครับอืม
ขี้เหนียวไม่ได้กินนะคะ
ขี้เหนียวไม่ได้กินครับผมยืนเบิ่งซื่อๆแล้วก็เมื่อโลดครับกลับไปฮอดแล้วก็หนึ่งเผาคักๆแล้วก็ยัดเข้าไป <laughs> เพราะว่าบ่ซื้อปลาเมื่อนำบ่ได้กินครับ <laughs> พี่น้อง มาพี่ อันนี้ก็ขาย ขายความสุขทางใจครับพี่น้องเอ้ยอืม มันบ่ถูกดอกบ่าวเตอซื้อยามใดก็บ่เคยถูกจักเทื่อแต่ว่าซื้อทุกเทื่อทุกงวดครับซื้อแล้วมันมีความสุขทางใจว่ามันสิถูกแล้วก็นอนคิดว่าถ้าเกิดถูกสิบแปดล้านนี่สิเฮ็ดหยังนะครับคิดไปคิดมาสิซื้อรถสิซื้อเฮือนสิซื้อนั่นซื้อนี่ แต่สุดท้ายมันยังบ่ทันได้ออกนะ <laughs> แต่ก็มาคิดว่ากูสิหาเงินใส่ไปใช้หนี้ <laughs> โอ้ยแค่คิดก็มันแล้วไปตามมาพี่น้อง หนังเข้มครับนี่ อ่าอันนี้หนังเข้ม เออหนังเข้มเมืองท่าแขกครับพี่น้องครับถ้าซื้อไปแล้วมันบ่เข้มเอามาคืนเราเลยนะเราเอามาคืนได้ เออ มาพี่น้องตามมานะครับโอ้โหหมวกอันนี้ก็ได้การอยู่ด้วยนี่เป็นแต่ซื้อแท้เนี่ยหมวกอันนี้นะ ใบละร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทพี่น้องเป็นหมวกช่วงหน้าฮ้อน นะครับใส่เข้าไปมีพัดลมเป่าเลยนะครับพี่น้องนี่เออได้การนะครับเด้อนี่มาซื้อเอาเด้อ เออ โอ้พี่น้องนี่ปลารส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  ปลารสน้อยครับพี่น้องครับอืม
เอาไปตากจ้า
อันนี้แหละครับตำนานตำนานลูกเขยกับพ่อเฒ่าขากันก็ย้อนปลารสนี่แหละ เพราะว่าพ่อเฒ่ามากินหัวปลานะครับ
เออเจ้าหัวปลาไปให้
เออจงหัวปลาไปให้พ่อเฒ่าหัวปลารสมันน้อยน้อย อันนี้ตั๊กแตนนะแม่เนาะ
แม่นค่ะ
ตั๊กแตนยังครับอันนี้นะ
กระแตนั่น
ปลาทังก้า
พอมันจะตัวใหญ่เท่ากัน
โอ้ทังก้าตัวใหญ่กว่านี่เนาะอืม น้องปลาก็มีนะ เอาอย่างครับเอาอย่างครับอยากได้อย่างครับผมโอ้คนซื้อเมื่อหลายอย่างอยู่เลยพี่น้องเอ้ยนี่
หลายเลยจ้า
เออซื้อหลายแล้วว่าสันว่าอืม ปลาถูกเป็นอุ้ยลุยอยู่แท่นี้นะ อืมพี่น้องมาแล้วผู้แสบผู้สาวผู้บ่าวเด็กน้อย เออ นางจักรจันทร์ก็มีแมง สะดิ้งก็มีแมงแคงก็มีอันนี้ไข่มันบ่นี่
ไข่จักจั่น
จักบาทอันนี้นะ
ร้อยหนึ่งจ้ะ
หนึ่งร้อยบาทเขาเอาไปแล้วเขาเฮ็ดจะได้กิน
เอาไปมกใส่ใบตองใส่เกลือ
มกใส่ใบตองใส่เกลือเนาะ
จ้ะ แล้วบ่ายข้าวข้าวเหนียว
มกใส่ใบตองก่อน
จ้ะใส่เกลือหน่อยหนึ่ง
เอาเกลือห้วยใส่
จ้ะ
มกเตาแก๊สก็ได้บ่
คะ
เตาแก๊สก็มกได้
ได้มัน ถ้ามันบ่ไหม้ใบตองก่อน
โอ้พี่น้องมันมีขั้นตอนของการกินมันอยู่ได้ครับเด้ นี่ กินสดๆก็บ่ได้อีกได้ครับ
บ่ได้จ้ะ
ต้องเอาไปมก ใส่ใบตองแล้วก็เอาเกลือห้วยจักหน่อยหนึ่งพอมันสุกแล้วเขาก็เอามาบ่ายใส่ข้าว กินบาดนี้โอ้คักขนาดไข่ไข่ไข่จักจั่นเนาะ นี่นางจักจั่นพี่น้องเอ้ย นี่นอกจากนั้นก็ยังมีผึ้งอันนี้ซื้อเมื่อนี่
ผึ้งแท้ ร้อยเดียว
ผึ้งแท้ครับ หนึ่งร้อยเดียวโอ้ยหอมหอมเลยครับเอาไปเคี่ยวอย่างกินแบบใดนี่
อันนี้น่ะเอาไปเฮ็ด สีผึ้งเทียนนะจ้ะผึ้งแท้
โอ้ เวียนหัวคายขี้งอย่างนี่บ่
แม่นจ้ะของแท้อันนี้น่ะ
ของแท้เลยครับนี่คือมาจากผึ้งแท้ๆเลยพี่น้อง
ผึ้ง
โอ้หอมหอมแบบ หอมฮังผึ้งเลยเนาะ
จ้ะ
หนึ่งร้อยบาทครับพี่น้อง นี่ฮังผึ้งฮังมิมเนาะนี่
จ้ะมิม
นี่พี่น้องฮังมิมเท่าไหร่นี่ฮังมิมนี่
ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบบาทพี่น้องเอ้ยนะของกินอาหารลาวๆนี่ โอ้ยเห็นแล้วก็มีความสุขพี่น้องเอ้ยแค่มาเดินมาเบิ่งมายิ้มให้แม่ค้ามาคุยแม่ค้ามาจีบแม่ค้าเนี่ยก็มีความสุขแล้ว <laughs> อย่าหาเห็ดเด้อคันมีเมียแล้วฮะนะอย่าเฮ็ดให้แม่ค้าเสียใจได้ที่บอกให้นะครับบ่าวเตอเอาตายเลยนะอืม เพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนมาขายของอะนะ <laughs> แม่ค้าน้อยอันนี้อืม อืมแม่ค้าน้อยตั้งใจขายได้อลูกเด้อ แมงกีนูนเนาะแมงกีนูนเป็นถุงเป็นถุงเป็นมกหน่อไม้พี่น้องปลารสพี่น้องเอ้ย
ตำกันตำกัน
โอ้
ตำกัน
มาพี่น้องพี่น้องแวะมาทางนี้จังหน่อยครับพี่ นอกจากอาหารสดๆแล้วนะครับ อืมขี้เหล้า แน่เปิดใจให้ข่อยแน่ว่าซั่นว่า เออ นี่พี่น้องครับ เปิดใจให้เขาจักหน่อยเด้อว่าซั่นแนวอยู่แนวกินของสุกพี่น้องเอ้ยอันนี้มีปิ้งปลา มีปิ้งไก่ มีปิ้งตับ มีปิ้งหัวใจ แต่ว่าหัวใจบ่าวเตออาจสิบ่ได้ปิ้งครับพี่น้อง เพราะสิมอบให้เจ้าของร้านเพิ่นน่ะนะ <laughs> อิ้วเจ้าของร้านชื่อหยังก็อิ๋วแอลเอ๋ว
มิว
เออมิวเนาะ <laughs> เพิ่นยังจำชื่อเพิ่นได้อยู่พี่น้องเอ้ยแสดงว่าเพิ่นบ่ได้ขี้ตั๋วเฮาเด้เพิ่นบอกชื่อจริงนะครับน้องมิวน้องมิวแม่ค้าขายส้มตำที่ตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมครับมีทุกวันจันทร์วันพฤหัสเพิ่นมาก่อนหมู่หมดแล้วก็กลับที่หลังหมู่
ข่าวจักถุง
เนาะแม่นบ่น้องมิว
แม่น
ขายมื้อหนึงในประมาณจักครกน้องมิว
บ่ได้นับ
บ่ได้นับเลยเป็นเงินประมาณเท่าไหร่เอาแต่ละรอบแต่ละรอบโดยประมาณ
จ้ะ ต้องถามคนนี้เพราะคนนี้เก็บ
อ่าแต่คนได้เงินเนี่ยประมาณประมาณประมาณเอาซื่อๆ
ประมาณจ้ะสามสี่ร้อย
ต่อวันกำไรของน้องมิวครับบ่
ก็เป็นคนตามแต่คนนี้เก็บตังค์
อ๋อเป็นคนเก็บตังค์แสดงว่ารายได้อยู่ประมาณ เจ็ดแปดหมื่นบาทต่อรอบพี่น้องเลย <laughs> อย่าลืมซื้อน้ำเย็นๆนะครับเด้ออากาศมันร้อน <laughs> ของอยู่ของกินพี่น้องสบายดี
จ้าสบายดีจ้า
สบายดีปีใหม่เด้อให้ร่ำให้รวยให้สวยให้หล่อคือเก่า
จ้า สงกรานต์ร่ำรวยเด้อ
อืมคือกัน
ปีใหม่
หมันหมันเฮงๆปังๆรวยๆพี่น้องเอ้ย
จ้า
หน่อมงหน่อไม้ของกินเมืองลาวพี่น้องต้องแวะมาซื้อร้านนี้นะครับเพิ่นมีอาหารการกินของเมืองลาวนี่อย่างสมบูรณ์แบบเลยให้เฮาได้อยู่ได้กินมื้อนี้สงสัยลูกสาวสิเรียกเที่ยวเล่นสงกรานต์อยู่ทางเมืองท่าแขก
สาวทางญี่ปุ่น
ไสป้านั่งคุยผู้บ่าวอยู่อืมนางเอกช่องของเฮาสบายดีปีใหม่สบายดีเลยไหม
สบายดีอายมันลูก
สบายดีในกล้องนี่โอ้ยพี่น้องไอ้เบิ่งนะฮะน้องหยาดคนสวยพี่น้องนะครับนางเอกช่องบ่าวเต๋อเลาะซอแซบนางเอกดังของเฮาครับ
มื้อนี้มาขายบัก
มื้อนี้มาขายบักนาวพี่น้องเอ้ยเพิ่นเอาความเปรี้ยวจากในตัวของเพิ่นออกมาครับมาขาย <laughs> สาวเปรี้ยวอะนะเออสาวเปรี้ยวเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนนะเพราะว่าไปหาเลาะมาหลายเมืองหลายแขวงแล้วนะครับบ่ได้แนวอยู่แนวกินครับพี่น้องเออได้แต่บักนาวช่วงนี้ <laughs> เออ
ของแพงหลายเด้อแต่บักนาวมาขาย
ไปบ่ทันเขาบ่หรือใดๆเนาะน้องหยาดนะพี่น้อง
แต่บ่ทัน
ไปบ่ทันบ่
จ้า
นั่น
ปอกก็ได้นะครับ เวลาปอกง่ายดีไม่เป็นสนิมนะครับ
นะมาพี่น้องนอกจากอาหารเมืองลาวไม่แปลกแล้วก็ยังมีน้องงัวนะครับน้องงัวนี่น้องออกเองนะครับเด้อเออบ่ได้ผ่าตัดนะครับมีหางมิมนะครับมีหางมิมนี่พี่น้อง
บาทสามร้อย
ของเด็ดเลยอ๋อแมงกินูนใหญ่ว่าน่ะบ่โอ
แมงจี้ยูโน
พี่น้องมึงแมงกินูนใหญ่เลยบ่พวกเรา
อยากลากลง
โตบักใหญ่ซ้ำ
ครับ
โตใหญ่อีหลีเด้อพี่น้องเอ้ยแมงแคง
สี่สิบบาทเท่านั้นจ้ะ
อืมแมงแคงจิก หน่อไม้พี่น้องเอ้ย
ใช่ถ้าสีขาวยังห้าสิบจะหนาขึ้นมา
อร่อยไหมลูก อร่อยค่ะแสดงว่าไม่ได้มาด้วยเมื่อก่อนจะยังเปิดโรงเรียนอยู่มันบอก
ใช่ใช่ครับ บริษัทเดียวกันแต่เขาจะทำหนา
ตอนนี้ปิดเทอมแล้วก็มาแล้วครับปิดเทอมแล้วเด็กๆก็ออกมากับคุณพ่อคุณแม่มาหาเลาะขายแนวอยู่แนวกินนะครับพี่น้องคัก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  พี่น้องเอ้ย
ถ้ากล่องขาวห้าสิบบาท
นี่บรรยากาศตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมครับพี่น้องครับ
ถ้ากล่องเขียวก็แต่เรื่องความคมมาตรฐานนี่เหมือนกันหมด
เออ พ่อแม่พี่น้องป้องไปเฮาก็มาหาอย่างเลาะซื้อแนวอยู่แนวกิน
แต่ว่าเพียงที่ว่าตัวหนา อันนี้สี่สิบสามร้อยอันนี้ห้าสิบบาท
ทั้งผู้แก่ผู้สาวผู้บ่าวเด็กน้อย
สีขาวห้าสิบ
ขายดีได้ของเรา
เอาอันไหนดี
มันเข่าเนาะ
ครับ
ขูดไปอย่าระวังขูดมือเจ้าของเลยนะ
อย่าให้ถูกเล็บกับพ่อ
อันนี้กระเป๋าพี่น้องไงเอาไปใส่เงินผู้ใดมีเงินหลายซื้อกระเป๋า เออเอาไปใส่เงินนะเงินมันหลาย
ยายคือบ่ซื้อ
ยังไม่ได้ซื้ออยู่ครับ
ถ่ายแต่คลิปเนาะ
ถ่ายแต่คลิปไปซะก่อนจักสิซื้ออย่างมันมีแต่หลายอย่างโพดนะ อืม จักซีนจักไข่พี่น้องไงแนวอยู่แนวกินนี่
หอยหอยหอยจ้า
โอ้นี่เพิ่นขายส่งเลยเลยนี่พี่น้องแบบนี้คือลักษณะขายส่งพี่น้องขายเป็นถุงไปเลย ซื้อเมื่อแบบเป็นถุงอาศัยซ่องฟิตไว้กินได้เป็นปีเนาะ กินยาวๆไปเลยพี่น้องเอ้ยนี่ ไข่มดแดงนะครับ แมง
นี่เด็กแมงแคง
แข้งอยู่ข้างในคุณนะพี่น้องโอ้โหกระตา อันข้างๆแมงแข้งค่ะคือเงินครับพี่น้องเอ้ย <laughs> อิ้วอืม มาพี่น้องมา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  ย่างเลาะไปนำกันจังสิซื้อหยังบ่าวเต๋อก็ได้ยังบ่ได้ฮู้จักความซื้ออยู่ อืมมันหลายอย่างหลายแนวมันเป็นแต่แนวกินแนวแซ่บมีแต่แนวคักหานะ โอ้ช่วงนี้มันมีหนูเนาะช่วงนี้เนาะ หนูเมิดบ่โอ้มีหนูพี่น้องมีแต่ มีแต่อันหยังอันนี้
ไว้ไว้ป่าจ้ะไว้ป่า
หวายบ่นี่ โอ้หวายป่าเนาะ
แซ่บไว้ป่า
อือหนูเมิดแล้วนะครับ ของแห้งพี่น้องนี่ ประเภทอาหารแห้งของแห้งครับมีปลาแห้ง นะครับปลาเสื่อมแห้งถุงละร้อยนะครับเขียดแห้งถุงละร้อยพี่น้อง ปลาแห้งปลาน้อยปลาใหญ่นะครับเบิดมี เจียวบองเนาะไอ้เนาะเจียวปลาร้าบองเมืองบ้านเฮาบ่นี่
ปลาร้าบองจ้า ของเขื่อนลำปาวจ้า
ของลำปาวเมืองกาฬสินธุ์โอ้ผักได้นี่นะพี่น้อง ของกินสุก เจียวบองคือกัน
ค่ะ
ใส่แมงดาพร้อมอันนี้
น้ำพริกแมงดาอยู่ทางนี้ค่ะอันนี้เจียวบองไม่มีแมงดา
น้ำพริกแมงดา โอ้เจียวบองคือบ่มีแมงดาเป็นเจียวบองบ้านเฮาเลย
จ้า ใช่แล้วค่ะอันนี้
อันนี้น้ำพริกแมงดาใส่แมงดาพร้อมหอมแซ่บนัวปันยังพี่น้องเลย
ค่ะแมงดา ตัวสดๆเลย
มาเลยครับตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมพี่น้องมาแล้วซื้อแนวเมื่ออยู่มากินครับของแซ่บของนัวนะครับนี่คือบรรยากาศทั้งหมดทั้งมวลที่บ่าวเต๋อเลาะเซาะแซบในช่วงรายการบ่าวเต๋อตลาดแตกครับพี่น้องติดตามกันต่อครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับส่งไปทางไฮมูนะครับก๊อปปี้ลิงก์คัดลอกลิงก์แชร์ชื่อไปเลยนะครับซอยกันนะครับเนาะให้
ค่ะ
กดดาวมาให้บ่าวเต๋อด้วยนะครับทางแฟนเพจ Facebook นะครับบ่าวเต๋อเลาะเซาะแซบคือกันครับพี่น้องทาง TikTok ก็ติดตามกันได้นะครับเด้อเป็นกำลังใจให้แน่ครับเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับปะลงโปงเปงจ๊วดสวัสดีครับ